ชุมชนสร้างสุขกับก.ธ.จ.
สุขกับทุกข์อยู่ที่เดียวกันในใจจะหลีกหนีไปไหนก็ไม่พ้นหรอกญาติโยมโชคยังดีมีธรรมะคอยประโลมให้ทุกอย่างที่ท้าโถมเป็นเหมือนลมที่พัดมา ชุมชนไหนเป็นอย่างไรเราไม่รู้แต่ชุมชนที่เราอยู่ต้องสร้างสุขทุกเวลาต่างชีวิตคิดต่างกันต่างชายคาแต่จะร่วมฟันฝ่าทุกปัญหาในชุมชน ดีมีเลวเลวมีดีคละเคล้าเอาใจเขาใส่ใจเราทุกเรื่องราวจะข้ามพ้นชุมชนสร้างสุขร่วมสร้างสุขให้ชุมชนสุขกับทุกปะปนข้ามให้พ้นด้วยเข้าใจ ขัดแย้งบ้างเป็นบางครั้งธรรมดาแต่ยังต้องเห็นหน้าร่วมชุมชนใช่ไหม ลดทิฐิปริรอยยิ้มและเปิดใจเริ่มต้นให้อภัยสร้างสุขได้ทุกชุมชน
เฮ้ยลูกค้าไปไหนหมดวะเนี่ย สายเลยด้วย กินเหรอวะ โอ้โห โอ้โห
นี่สกปรกแบบนี้ไปอาบน้ำกันดีไหม
อ้าวผอ.สวัสดีครับ แหม ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะครับคิดถึ
โอ้โห
งครับ
อย่าเลย จะอ้วก เฮ้ยสกปรกมากเลยอะเราอะ
ก็ไม่นะครับ ผมก็ นิดนึงครับ <laughs> อ้าวคุณพัด
โอ้ยอย่าเลยอย่าเลย
แหมกอดนิดกอดหน่อยก็ไม่ได้นะครับ หรือว่ากลัวจะมาหลงรักผมหรือเปล่า
เออ เปล่าค่ะ แต่ว่า พัดรังเกียจอะค่ะ
โหแรงอ่ะคุณพัด
นี่นายทำตัวสกปรกแบบนี้ลูกค้าที่ไหนเขาอยากจะขึ้นนะ
โหผอ.ก็พูดเกินไปสกปรกที่ไหน
ก็ไม่น่าจะเกินไปหรอกค่ะ พัดว่ามันยังน้อยไปด้วยซ้ำ คนอะไรก็ไม่รู้ว่าแค่ขี้มูกดมจักแร้ตัวเองแล้วเอามากินยังไง คนลุก
เมื่อกี้แบบโอ้โหเห็นครับโอ้โห
โอเคครับผมผิดเองครับแหม ว่าแต่ผอ.มีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ
ก็เนี่ยเสร็จธุระแล้วกำลังจะกลับโรงเรียนจะ ให้ไปส่งหน่อย
โอ้ยลูกค้ารายแรกเฮ้ยเชิญเลยครับ
ถ้ามีคนอื่นก็จะไปคันอื่นนะ
วันนี้เดี๋ยวผมลดราคาให้พิเศษเลยครับ
แล้วนี่ ชาคิดไม่อยู่เหรอ
มาแวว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 
นี่ครับ
โอ้ย มาตามหัวใจ ที่เคยตามหา
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงหามาตั้งแต่ล่างถึงหัวใจเลยครับผมผอ.
สยองพอกันเลยสองคนนี้
โอ้โห
ไม่น่าถามถึงเลย
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ฮะ น้องชายของผมวีระ
น้องชาย
น้องชาย
จะตกใจอะไรกันนักหนานี่ภาษาเสียงกันเป็นโอเปร่าเฮาส์เลย
แล้วทำไมจมูกเขาโด่งกว่าคะ
จมูกเขาโด่งกว่าโชจะบ้าเหรอถามอยู่ได้ถามทำไมนักหนาเหมือนกัน
ก็ไม่แน่ใจอะทำไมเขาต่างกันอย่างลิบลับเลยอะ
เทียบหน้าดูใกล้ๆนี่
ก็อยากซักให้เข้าใจเนี่ยซักมือเนี่ยซักเครื่อง
ถูกต้องขอบคุณมากครับอาจารย์
ขยี้
จะบ้าเหรอเหมือนกัน
เละเลย
ปากกาครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะเป็นน้องชายของชาคริตอะ นั่นน่ะสิคะ
หลาแหมนินทากันระยะเผาขนใช่นะ ใกล้เกินไปหรือเปล่าระยะเผาขนเชียวนะ
ก็มันจริงนี่
ทำไมฮะ แตกต่างกันตรงไหนดูเรื่องของเบ้าหน้าก่อนเลยดีกว่า ฟรึบสแกนทีละข้างปึ๊บปึ๊บ ประไม้คล้ายคลึงกันอย่างกับแกะ เป็นไงนั่นๆๆสงสัยเรื่องเบ้าหน้าดูต่อไป ช่วงซิกแพคใกล้กันมากๆ
โอ้โห
ทำไมฮะ ไม่เหมือนเหรอ
ไม่
ไม่เหมือนก็ไม่เหมือน
มีอะไรให้ผมช่วยอีกไหมครับ
ไม่มีละค่ะ แล้ววีระจะมาอยู่ที่นี่นานหรือเปล่าอะคะ
ก็กะว่าจะอยู่จนกว่าคนนี้จะเบื่อหน้าผมครับ
โอ้ย
เอาพยาชัยหูเอาเขินไง ก็อยู่ที่เกิดคุณที่เหมือนหน้าผมนะครับ สรุปแล้วจะไม่ถามผมหน่อยนะครับ
ไม่ ก็ทำตัวแบบเนี้ยน่าถามไหมล่ะ
ไอ้นี่ก็หล่อเกินหล่อยันเงา
เออ
ครับ
ท่านผู้ผอ พอจะมีคนที่ หน้าตาดีๆ พูดจาดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี คุณพอมีไหม
ตอนนี้ที่นึกขึ้นได้เลยก็มี ผมเนี่ยนะครับ
หืม คุณเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ท่านผู้ตรวจผมพูดเล่นท่านผู้ตรวจจะเอาไปทำอะไรครับคนอย่างนี้
คืออย่างนี้ ผมคิดว่าอย่าง คณะกทชเนี่ย เราตั้งมาพอสมควรแล้ว
ครับ
มาแล้วแถมยังทำประโยชน์มากมายให้กับชุมชน
อืม
อยากจะ ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเนี่ยรับทราบความคืบหน้า อืม
อืมจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่า พอเราทำอะไรแบบ เป็นโครงการที่ดีแบบนี้นะเราก็ควรจะประชาสัมพันธ์ให้คนนั้นมีความรับรู้อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้เขามามีส่วนร่วมกับโครงการต่างๆของกทจก็ได้
อืม อืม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 แต่อย่างนี้ แล้วผอเนี่ยคิดว่าใคร เหมาะสมที่จะทำหน้าที่นี้อะ
อืม จริงๆผู้หญิงก็เหมาะนะฮะคุณพัดไงคุณพัดได้ไหมฮะ
อืมคุณพัด ผมก็คิดอย่างนั้นนะ อืม แต่เขาบอกว่าเขาไม่ถนัดเขาก็เลยขอถอนตัว
ชาคริตอะครับ
ชาคิด
ครับ
เออ จะดีเหรอ
ชาคริตเขาก็ active
<coughs> คุยอะไรอยู่เหรอครับทั้งสองท่าน
ไม่น่าพูดถึงเลย
สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็คุยกันเรื่อยเปื่อยนะนี่ น้องชายชาคริตครับชื่อวีระ
อืม ชาคิด ลูกน้อง พี่หรือน้องจริงๆเหรอ
ถูกต้องสิครับ
โอ้ โลกนี้ ไม่มียุติธรรมจริงๆ
ถ้าผู้ตรวจการพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงครับ
เออ ก็ไม่มีอะไรเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
หน้าคล้ายๆกันท่านผู้ตรวจบอกอย่างนั้นนะ เออแล้วเรามาทำอะไรเนี่ย
ก็ไอ้นี่สิครับน้องผมเนี่ยฮะดันมาบอกว่าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ดีเนี่ยหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์ที่ดีเนี่ยต้องมีป้ายราคาบอกให้ชัดเจนลูกค้าจะได้เยอะขึ้นผมจะได้เอาวินของผมเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์สักทีนึงก็กะว่าจะไปเดินหาซื้อของเนี่ยครับทำป้ายราคาหน่อย
โอ้จะเข้าหลักทรัพย์
คือผมเรียนด้านประชาสัมพันธ์มาครับ เลยอยากให้มีการสื่อสารระหว่างผู้ให้บริการกับผู้ใช้บริการแบบถูกต้องครับผม
ประชาสัมพันธ์ด้วย
หลักได้ครับพี่
คนนี้ที่ผมพูดถึงไง
หน้าตาดีด้วยนะ
โอ้แต่ห่างกว่าชาคิดเยอะนะ
หมายถึงอายุเหรอครับ
เออประมาณนั้นน่ะ
หรือว่าหน้าตาห่างกันเยอะ
<laughs> เฮ้ย แต่เขาเหมาะนะ หน้าตาโอเคนะ
คือ
ใช้ได้
ผมยังไม่ค่อยเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของกทจเท่าไหร่เลยครับ
อืม
ไอ้นี่ ค่อยๆศึกษาไป นะ ผมว่า มันไม่ใช่เรื่องยาก
อืมใช่
อืม ได้ครับถ้าท่านผู้ตรวจการเห็นว่าผมสามารถช่วยอะไรได้เนี่ยผมก็ยินดีครับ
นายเหมาะมากเลยวีระนะทั้ง
นะ เขา
หน้าตาก็ดูดีนะ
เหมาะนะเออ
เสียงก็หล่อนะอย่างน้อยก็ดูดีกว่าคนแถวๆนี้เยอะเลย
อืม
เออผอกำลังหมายถึงใครเหรอครับผม
เออ
ก็ ไม่ได้หมายถึงใครเลยอยากรับไว้ใช่ไหม รับได้แต่พอก็พูดไป นู่นเลย
ถ้างั้น
นะ
ผม ฝาก ชาคิด
ครับ
แนะนำเขา แล้วก็สอนเขาไปบ้างนะ ผมคิดว่า ถ้าวีระเนี่ยเขาทำประชาสัมพันธ์ได้ดี
ครับ
แล้วก็ เราอาจจะ นำเสนอในที่ประชุมของกตจ อาจจะแต่งตั้งให้เขาเป็นที่ปรึกษาทางประชาสัมพันธ์ต่อไปเนอะ
อืม ใช่ เพราะนี่ก็เป็นคณะกรรมการอยู่แล้วก็รู้กลไกเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของกทจอยู่แล้ว
อือฮึ
อืม
ก็น่าจะเหมาะไหมครับ
เหมาะ
ได้เลยครับไม่ต้องห่วงครับเชื่อมือผมได้เลยครับผมไม่
เออ
อืม
ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เออแต่ต้อง นะ ดูหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะหลุด
อืม
อืม
เอ้าขอบคุณสิ
หลุดไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
นี่
เอา
เด็กสร้าง ไม่ต้องห่วงเลย เป็นอะไรครับนี่เป็นงูหรือไงครับผม
เรื่องของฉันไม่ต้องมายุ่ง
อืม จะกัดกันอีกนานไหมครับเสียเวลาจริงๆเลย
หุบปาก
งั้นเดี๋ยวเราแนะนำตัวกันอีกทีดีกว่านะคะ คือพัดกับชาคริตเนี่ยเป็นคณะกรรมการกทจค่ะ ส่วนคุณนิดเนี่ยเป็นเลขาแล้วก็ช่วยประสานงานเรื่องต่างๆ แล้วก็ข้อมูลนะคะ ส่วนชาเขียวเนี่ยเป็นเครือข่ายกทจค่ะ ซึ่งจะมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลต่างๆ
ส่วนกทจก็คือคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดที่ทำหน้าที่สอดส่อง และก็เสนอแนะการปฏิบัติงานของหน่วยงานรัฐ และก็เจ้าหน้าที่รัฐให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลค่ะ
แล้วนี่ก็คือ
ทาง
มันงง นี่วีระนี่คือเอกสาร ซึ่งคณะกรรมการก.ท.จ.เนี่ยเข้าไปตรวจสอบบางโครงการแล้วทำให้ชุมชนของเราเนี่ยพัฒนาไปอย่างไกลเลยล่ะ ลองดูลองดู
และนี่ก็คือขนม ไม่กินเวลาหิวครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ย ไอ้ชักเขียว
ถนนเส้นนี้นะคะเคยชำรุดเสียหายแล้วก็เกิดรอยร้าวบริเวณไหล่ทางค่ะ แล้วก็ซึ่งยังอยู่ในประกันผลงานอยู่นะคะ และจากการตรวจสอบของกทจเนี่ยก็ทำให้ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยนะคะ แจ้งทางผู้รับเหมาให้มาแก้ไขซ่อมแซมจนเรียบร้อยค่ะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างบางโครงการเท่านั้นนะคะ
ครับ
ด้วยประสิทธิภาพการทำงานของฉันเนี่ย ทำให้คณะกรรมการก.ท.จ.เนี่ย ได้สร้างหลักธรรมาภิบาลไปหลายโครงการแล้ว นี่คนในชุมชนยังไม่รู้เลยนะเนี่ยบางโครงการเนี่ยว่าฉันมีส่วนร่วม
ยังไงก็ต้องฝากวีระช่วยคิดวิธีสื่อสารให้คนในชุมชนได้ทราบข้อมูลอย่างถูกต้องด้วยนะคะ
ได้เลยครับ จากการที่ผมได้ทำความเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของกทจ.แล้วเนี่ยผมขอเสนอให้มีการประชาสัมพันธ์ครับโดยที่เราเนี่ยจะไปขออนุญาตสถานที่ราชการนะครับเพื่อติดประกาศความคืบหน้าของโครงการต่างๆครับ
ผมว่ามันน้อยไปหรือเปล่า เกรงว่ามันจะเข้าไม่ถึงที่ประชาชนอะ
ถ้างั้นผมขอเสนอเพิ่มแล้วกันครับตรงกิจกรรมส่วนที่ว่าเราไปพบปะประชาชนในพื้นที่ นะครับนอกจากเราจะได้ประชาสัมพันธ์แล้วเนี่ย เรายังสร้างเครือข่ายกทจ.ด้วยแล้วก็เสริมสร้างความเข้าใจอันดีครับ
เอาละเราก็มาติดกันนิดนึงระวังด้วยใครอย่าตลกเอาอันนี้ไปทิ่มมือตัวเองไม่เอา
ลองทิ่มมือสิ
โอ้โห สุดยอดเลย
ดูว่าเขามีความสุขกันนะ
เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกเราสองคนนี้แบบ เหมือนทำงานสำเร็จเนาะหายเหนื่อยเลยนะฮะ
เห็นแล้วก็ รู้สึก หายเหนื่อยจริงๆ
ครับ
สดชื่น
เนี่ยท่านผู้ตรวจถึงกทจนะครับจะเป็นองค์กรที่เพิ่งเริ่มต้นนะแต่ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะว่าเป็นการพัฒนาชุมชน พอชุมชนมีความเป็นมิตรกันมีความผูกพันกันนะครับก็ถือซะว่าเป็นรากฐานของชุมชนที่จะพัฒนาต่อไปให้ประเทศเรายั่งยืนยิ่งขึ้น
ถ้าชุมชนทุกชุมชนนะ
ครับ
มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ผมมั่นใจ บ้านเมืองเราอ่ะน่าอยู่
ครับ
ประเทศเราอ่ะจะได้ก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะ
ครับ อย่างนี้เดี๋ยว เห็นเราต้องไปจอยเขาดีไหมครับ
ไปเราไปจอยกัน
ออกบินไปสู่ขอบฟ้าเย้
โอ้ย
นี่
น้องชายมานี่ดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ
สุดยอดครับผมนี่ครับตอนนี้มีค่ายติดต่อมาเยอะแยะมากมาย
ค่ายอะไร
ค่ายมวยครับผม สนุกสนานวันนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณผู้ตรวจการด้วยนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของเราด้วยครับขอบคุณมากครับผู้ตรวจการครับ
ไอ้ภารกิจเนี้ย เอาเหรอ
ใช่ครับผม
เอาว่าไป
พัดเองก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมอะค่ะแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้รู้จักทุกคนแล้วก็ได้ร่วมงานด้วยค่ะ
และผมสัญญานะครับว่าผมเนี่ยจะทำหน้าที่ของคณะกรรมการกรจ อย่างดีที่สุด และก็รวมไปถึงตะไลปอด
ตลอดไป
ไอ้ภารกิจเนี้ยเราไม่สามารถที่จะ บรรลุไปถึงเป้าหมายจริงๆได้นะครับ ถ้าเราขาด
ชาวบ้าน
ชาวบ้าน
นะครับ
ขาด
คณะกรรมการกทจ
ใช่ เพราะว่าคณะกทจเนี่ยทำงานกันอย่างเข้มแข็งจริงๆนะครับ
เราต้องขอบคุณชาวบ้านนะที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับถ้าไม่มีชาวบ้านให้ข้อมูลต่างๆนานาเนี่ย
เพราะเขาให้ข้อมูลเรามาตลอดนะครับ ขอบคุณและก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับ และ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะครับ ในนามของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด สำนักนายกรัฐมนตรี ต้องขอขอบคุณทีมงานที่ทำงานได้เป็นอย่างดี เราจึงขอมอบโล่เกียรติคุณสำหรับทีมงานของคุณนะครับ
เซอร์ไพรส์จริงๆนะ
คุณมาแล้วคุณมาแล้วคุณเอาเหมือนกันเอา โอ้ย ขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องแย่งกัน
โลกพวกเรา ทำงานดีครับท่านครับผม
ดีดีมาก
ขอถือบ้าง ขอถือ
เดี๋ยวหมองหมด โอ้ยสะท้อน
มาถึงที่เลยอ่ะ
สุขกับทุกข์อยู่ที่เดียวกันในใจจะหลีกหนีไปไหนก็ไม่พ้นหรอกญาติโยมโชคยังดีมีธรรมะคอยประโลมให้ทุกอย่างที่ท้าโถมเป็นเหมือนลมที่พัดมา ชุมชนไหนเป็นอย่างไรเราไม่รู้แต่ชุมชนที่เราอยู่ต้องสร้างสุขทุกเวลาต่างชีวิตคิดต่างกันต่างชายคาแต่จะร่วมฟันฝ่าทุกปัญหาในชุมชน ดีมีเลวเลวมีดีคละเคล้าเอาใจเขาใส่ใจเราทุกเรื่องราวจะข้ามพ้นชุมชนสร้างสุขร่วมสร้างสุข